สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมารีวิวแปลงหนึ่งนะคะสำหรับแปลงนี้อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แปลงนี้อยู่ในพื้นที่ ใกล้ทะเลนะคะ ใกล้ทะเลเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเองนะคะ ก็เป็นเนื้อที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ ก็มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ตรงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ แปลงนี้ก็รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ ที่ดินติดถนนคอนกรีต แล้วก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะ ก็บ้านขายตามสภาพนะคะ ก็อายุบ้านจะ เยอะนิดหนึ่งนะคะ ก็ได้เนื้อที่นะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ แปลงนี้ติดถนนสาธารณะสองด้านเลยนะคะ น้ำไฟสะดวกนะคะ ก็ มีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้ขายไม่แพงเลยนะคะ ขายแค่หนึ่งล้านสี่แสนบาทถ้วนนะคะ ก็ออกค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างให้เรียบร้อยเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ท้ายคลิป แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาลงรายละเอียด ลึกๆ แล้วก็ชัดเจนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาถ่ายคลิปเต็มๆนะคะ ก็รอ อี พี ถัดไปนะคะสำหรับ ใน อี พี นี้นะคะ ก็จะให้มาดูเบื้องต้นก่อนนะคะ แปลงนี้ก็นำเสนอนะคะสำหรับแปลงนี้ใกล้ทะเลมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะขายด่วนนะคะ แปลงนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทถ้วนเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ